ทุกคนเคยเห็นการโหวตในเพจต่างๆไหมครับ ที่เขาเอามาบอกว่าโหวตเลือกคนนี้หรือว่าโหวตไม่พอใจคนนั้น หรือว่าเป็นการโหวตอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมผมจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังนะผมว่าการโหวตมันสามารถเชื่อถือได้จริงหรือเปล่านะผม อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะผมคือมีเพจหนึ่งนะผมที่มีผู้ติดตามนะครับหนึ่งแสนคนนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะผมสมมุติว่ามีผู้ติดตามนะครับผมจำนวนแสนคนนะครับผม แล้วก็มีคนมานะผมร่วมโหวตเพียง ร้อย คนเท่านั้นนะครับผมมีคนมาโหวตเพียง ร้อย คนเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมีนายไก่นะผมนายแมวนายเสือนะผมแล้วก็นายวัวแล้วก็งดออกเสียงนะครับผม สมมุติว่าคนใน ร้อย คนนี้นะผมชอบนายไก่นะผม ห้าสิบ คนนะครับผมชอบนายแมว สิบ คนนะครับผมชอบนายเสือ สามสิบ นะครับผมชอบนายวัว ห้า นะผมงดออกเสียงอีก ห้า นะผม ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าว่าตารางนะครับผมมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับผม แต่ มันเป็นเพียงเสียงของคนแค่ร้อยคนเท่านั้นนะผมแล้วก็เป็นฝ่ายที่คนที่เข้ามาเล่นนะผมเป็น อย่างเช่นเป็นฝ่ายของนายไก่ที่เข้ามาเล่นเยอะนะผมหรือเป็นฝ่ายของนายเสือที่เข้ามาเล่นเยอะ แล้วก็อีกอ่าคนที่ปล่อยผ่านแล้วก็ไม่โหวตแล้วก็ไม่เล่นก็มีนะผมมันเลยทำให้ อ่าการโหวตนะครับเขาก็จะทำออกมาว่าคนนายไก่นะผมมีการแบบเห็นด้วยนะผมว่าต้องแบบอยู่ต่อหรืออะไรก็ว่าไปนะผมคือแบบส่วนน้อยนะผมในแต่ละเพจนะผมมันจะมีคนที่แบบติดตามคนคนนั้นอยู่นะผมมันเลยทำให้ เรานะผมจะเชื่อถือนะผมการโหวตของแต่ละเพจได้ยังไงนะผม ผมก็แนะนำว่าอย่าอย่าไปเชื่อ มากนะผมเพราะว่าเพจพวกนี้นะผมมัน โหวตนิดเดียวนะผมมันก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับผม อันนี้ครับผมก็อยากมาแบ่งปันความรู้นะผมหลังบ้านนะผมในการโหวตต่างๆนะครับ